วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง 18 ปีไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะครับวันนี้อยู่เกมงานเลี้ยงราชินีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ยังไม่ได้เคยเล่นเลยนะครับก็อยากลองมาเล่นดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนนะครับก็ บอกมานะ ก็เลยอยากลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นพร้อมกันดีกว่านะครับกับงานเลี้ยงราชินีนะครับวันนี้นะครับผมเอาทุนมาที่ 1,500 นะครับผม มาดูกันนะ วันนี้นะครับขอ เริ่มเอามันจำกัด bet นี่หว่าขอเริ่ม bet 20ก่อนแล้วกันนะ ไปครับ ลองเล่นก่อนนะครับอุ้ยสวยครับ free spin เลยหรือเปล่า ยังไม่ลงครับท่านผู้ชมไอ้ลงอยู่นี่หว่า ไม่เห็นไว ไม่เห็น scatter อีกตัวหนึ่ง มา ไม่เคยเล่นเลยนะครับไม่รู้ว่ามี feature อะไรหรือเปล่านะ วันนี้เอาทุนมาค่อนข้างหนานะครับกับเกมที่ไม่เคยเล่นนะไม่รู้ว่า มันเล่นยังไง ต้องเอาทุนมาหนานิดนึง สวย คูณ4มา272ครับสวยงาม มันนับลายยังไงอะ งงอยู่เด้อ สวยงามครับ 3,000 หนุย เอาเรื่องจัดครับผมคูณ8ขึ้นมา 5,000 แล้วผู้ชมเร็วอยู่นะ เกมอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็ จ่ายดีอยู่ อุ้ยสวยครับคูณ9มาครับได้วายต่อครับ สวย มาว่ะท่านผู้ชมได้อยู่นะ 3,000 นะครับผม 3,956 นะ ไปเบ็ด40แล้วกันนะครับ เอ้ยเข้าว่ะท่านผู้ชมกด2รอบเข้าอีกแล้ว เอาเรื่องอยู่เด้อ มีตัวเชื่อมหรือเปล่ามีครับมี A เอาเรื่องอยู่นะ สวยครับหม้อไฟมา สวยครับได้เคต่อท่านผู้ชม วายมา2แถวด้วย นี่ไง600มาครับ โอ้ยไม่ได้ตัวแพงเลย เสียดาย892ครับไปก่อน เริ่มกินแล้วท่านผู้ชม เริ่มกินทีละนิด มาสิ คูณ7ครับผม476มาครับ 1,900 สวยงามครับอุ้ยวาย3ตัว มาครับเริ่มมานะ 9,000 ว่ะท่านผู้ชมเอาเรื่องอยู่ ได้เคครับ มาไวอย่างนี้ โอ้โห ไวอย่างนี้ไม่ได้ครับ อุ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าท่านผู้ชมมีลุ้นฟรีในฟรีนะ เฮ้ยฟรีในฟรีท่านผู้ชมมาข้างล่างเห็นปะ โอ้โหเอาเรื่องครับ กับเกมที่ไม่เคยเล่น มาอีกคูณ14สวยครับ 1,400 ไป วาย2แถวมา สวยครับ J มา480ฟรีในฟรีเฉยว่ะท่านผู้ชม เออว่ะ ได้อยู่นะ เข้าไหม คูณ17ครับตอนนี้ ขอช็อตหนักๆอีกสักช็อตหนึ่งมา เอ้ได้คิวครับท่านผู้ชมมาดิ เออสวยครับอย่างนี้มีต่อครับนี่ไงคูณ21ไปดิ 6,400 19,000ครับท่านผู้ชมฟรีในฟรี เอาเรื่องจัด โอ้โห 20,000ครับ ขออนุญาตไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ มาต่อสวย เกมที่ไม่เคยเล่นว่ะ เอาเรื่องอยู่ ขึ้น 20,000 นะ นี่ไงไหลด้วย ฟรีได้ฟรีครับผม เกมนี้ได้นะ ใครอยากลองเล่นเล่นได้นะ จ่ายดีอยู่ D2 พาเพลินครับ นี่ไงพันกว่าครับ เต็มหน้าไปดิ เรื่องจัดว่ะท่านผู้ชมเกมนี้ ได้นะ ผมให้ผ่านให้ผ่าน โอเคครับ กับทุน 1,500 กับเกมที่ไม่เคยเล่นนะครับ เกมอะไรนะ งานเลี้ยงราชนี ก็ พอใช้ได้เล่นได้กำไรอยู่นะ อ่ะ ก็ไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้กันด้วยนะครับผมไว้เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆให้ผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ